ถึงไหมเนี่ย
ไม่ถึงอ่ะ
ถึงไหมเนี่ย
ไม่ถึง
เอาไม่ถึง
เออใส่ได้อยุใส่ได้อยุมันบ่หลุดบ่หลุด
ใส่เลยใส่เลย
มันไม่ถึ
ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรมีนา
ง
เออมันสวยมันใส่ได้
งอแง ไม่ต้องร้อง
เนี่ยมันใส่ได้เอารองเท้ายัดก็ได้
รองเท้าสีดำก็ยังมีอยู่
เนี่ยรองเท้านี่เป็นกากเพชร
เนี่ยเห็นไหมมีอันนี้ด้วยเนี่ย
อันนี้ทำไมมันติดปากข้าวเหรออ๋อ กินข้าวอิ่มแล้วเหรอ
รองเท้านักเรียนสีดำเพิ่นน่ะก็มีอยู่ด้วยล่ะ
เออชิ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 เดินไปเลย
รองเท้าสีดำเขาบ่ทันได้เซ็ตได้ล่างเลย
ไหน เดินดิเดิน
โอ้สวยเห็นไหม
วิ่งวิ่งวิ่งลงไปวิ่งข้างล่าง
ดีแล้วดีแล้วใส่ไปเลย
อุ้ยมีไฟด้วย
ใส่ไปเลยสวย
วิ่งดิวิ่งดิ
เพราะว่าไม่ค่อยได้ใส่หรอก
เฮ้ย